คลิปนี้จะมาพูดถึงข้อมูลของโรงแรม MGM นะคะ ซึ่งมีน้องๆหลายคนรอสัมภาษณ์วันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ แน่นอนค่ะ อย่างแรกคือเราต้องรู้ว่าโรงแรมที่เราจะสมัครงานสัมภาษณ์งานเนี่ย ได้รางวัลอะไรมาบ้าง ซึ่งมันก็จะมี Forbes นะคะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ MGM ฝั่งโคไตเนี่ย ก็ได้เป็น Green Building Design นะคะ รวมไปถึงรางวัลต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้เลย ข้อมูลทั้งหมดเนี้ยอยู่ในเว็บไซต์ของโรงแรมเลยนะคะ Search ใน Google เลยว่าเป็น MGM มาเก๊าก็จะขึ้นเลยนะคะ หรือเราจะ search ก็ได้ค่ะว่า MGM ได้รางวัลอะไรมาบ้าง เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ก็จะขึ้นมา เห็นไหมมีพวก Michelin Star ห้องอาหารไหนได้มิชลิน แล้วก็จะเป็น trip dot com แล้วก็ห้องอาหารไหนที่ได้ Wine Spectator นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราก็ list มาสั้นๆ ไม่จำเป็นต้องจำให้ได้หมด list มาสั้นๆ เด่นๆ เนาะไว้คุยไว้เมาท์มอยตอนสัมภาษณ์งาน ที่เห็นในคลิปนี้นะคะ เป็นต้นไม้จริงหมดเลย ซึ่งทาง MGM ฝั่งโคไตหรือไทปาเนี่ย ได้รับรางวัลเป็น Green Building Design นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปพูดคุยได้ว่าเนี่ย ฉันเห็นในเว็บไซต์ เห็นใน TikTok นะว่าแบบฝั่งมาเก๊าโคไตเนี่ย ได้รับรางวัลเป็น Green Building Design สวยมาก ตัวหลังคาที่โปร่งแสงนะคะ ก็ได้รับรางวัล Guinness World Record มาด้วยเหมือนกัน และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะ จะมีโชว์ปลาโลมานะคะ วันหนึ่งจะมีสี่รอบ ซึ่งมีคนมารอดูเยอะมากๆ ส่วนคลิปนี้นะคะ จะเป็นการดีไซน์ decorate ของฝั่ง MGM มาเก๊าค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็ตรงโซนนี้ก็จะมีห้องอาหารฝรั่งเศส โปรตุเกสนะคะ บอกได้เลยว่าให้ feel เหมือนเจ้าหญิงมาก ในเว็บไซต์ก็จะบอกว่าเป็นการ decorate แบบไหน อิงกับประเทศไหนของสมัยไหนนะคะ ยังไงก็เข้าไปหาข้อมูลกันได้ ข้อมูลพวกนี้นะคะ เป็นข้อมูลเล็กๆที่เหมือนจะไม่สำคัญนะคะ แต่ทำให้นายจ้างรู้ว่าเราอะอยากทำงานที่นี่ จริงๆอะบอกทุกครั้งเลยนะว่าในเว็บไซต์ของบริษัทอะมันมีทุกอย่างเลยอยู่ที่ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่า เขาไม่ได้แอบเลยนะข้อมูลอะมันมีหมดเลยนะคะ อันเนี้ยเข้าไปในเว็บไซต์บริษัทใช่ไหม แล้วก็ดูหมดเลยว่า เอ้ย อันไหนเราน่าจด อ่ะ เห็นไหม เขาย้ำว่าเขาอะได้ Forbes มา ได้รางวัล Forbes มารางวัลที่หลากหลายโรงแรมนะคะ ทั่วโลก และที่แน่นอนในมาเก๊าแย่งชิงกันมา แต่ MGM ได้มา แล้วเราก็จะเห็นข้อมูลคร่าวๆว่า MGM เนี่ยเป็น ห้า ดาว เขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นระดับ Luxury รวมไปถึงในเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีแจ้งว่ามีห้องอาหารอะไรบ้าง สไตล์ไหนบ้าง ฝั่งมาเก๊าและฝั่งโคไตนะคะ Operation Time เราไม่ต้องจำถึงขั้น Operation Time ก็ได้ เราแค่ดูว่า เอ้ย มีห้องอาหารอะไรบ้าง แล้วเขาได้รับรางวัลอะไรมาบ้าง แล้วห้องอาหารไหน ขึ้นชื่อโด่งดังใน MGM แล้วก็ได้ Michelin Star มี signature จานอะไรบ้าง แบบสักจานสองจานเอาไว้พูดคุย แน่นอนค่ะ ทุกโรงแรมที่มาเก๊ามีการจัด Exhibition งานศิลปะเยอะมากๆ ซึ่ง MGM เนี่ย ทั้งฝั่งโคไตและฝั่งมาเก๊าเนี่ย ก็จะมีการจัดงานศิลปะต่างๆ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นข้อมูลนะคะของโชว์ปลาโลมาเนาะว่ามีกี่รอบนะคะ เวลาไหนบ้างนะคะ ซึ่งเราได้เห็นไปแล้วเนาะเมื่อต้นคลิป อันนี้ก็จะเป็น spectacle นะคะที่แนทบอกเมื่อกี้ว่าตัวหลังคาเนี่ยเขาได้รับรางวัล Guinness World Record นะคะ แค่นี้ก็เอาไปพูดคุยตอนสัมภาษณ์งานไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ ถ้าเขาถามว่ารู้จักอะไรเกี่ยวกับ MGM บ้าง แนทเชื่อว่าหลายๆคนคือ list ได้เกิน สิบ ข้อแน่นอน จัดไปค่ะ list ไปเลยเนาะ แล้วก็ดูว่าเราอะเอออยากพูดเรื่องไหนจำอันไหนได้บ้าง ในส่วนของห้องอาหารนะคะ ยิ่งถ้าใครทำ Food and Beverage นะคะ หรือตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟหรือ Hostess เนี่ย อยากให้เข้าไปดูไว้นะคะ เราก็จะได้รู้ว่าแต่ละห้องอาหารเนี่ย เป็นอาหารเกี่ยวกับอะไร อาหารสไตล์ไหน แล้วก็ได้รับรางวัลอะไรมาบ้าง รวมถึงจะมีเชฟดังๆที่ได้ Michelin Star ด้วย แล้วก็จะมี signature ของแต่ละห้องอาหาร ถ้าเราจำสักอย่างสองอย่างมาไว้ได้ก็ดีมากๆเลยค่ะยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกคนที่กำลังเตรียมตัวสัมภาษณ์งานที่ MGM ในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ยังไงก็มาอัปเดตกันได้นะว่าเป็นยังไงบ้างสัมภาษณ์ยากหรือเปล่า ขอให้โชคดี ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ได้งานทุกคนเลยนะคะในส่วนคำถามเกี่ยวกับเนื้องานนะคะ แนททำไว้ให้แล้วนะ ซึ่งเป็นคำถามที่สามารถใช้ประยุกต์ได้กับทุกโรงแรมในมาเก๊าเลยนะคะ เข้าไปดูกันได้นะคะ แปะ playlist ไว้ให้ใน TikTok แล้วนะคะ